สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นเนาะแบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านโชคทรัพย์นะครับเป็นแบบบ้านโมเดิร์นหลังคา3 step นะครับ step บนจะเป็น2ขยัก step 2จะเป็น step ที่2นะครับแล้วก็ step ที่3นะครับจะแตกต่างก็คือ step ของบนตรงนี้นะครับจะเป็น step ที่มีขยัก1ขยักนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจ นะครับแบบแปลนนะครับอยู่ที่เสนอราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมหรือพี่ๆท่านไหนเห็นรูปภาพ 3D แล้วนะครับยังไม่ถูกใจก็คือสามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้เนาะ 0984804500 นะครับสำหรับการสั่งเขียนใหม่นะครับผมเนาะแบบบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านที่มีชื่อว่าโชคทรัพย์นะครับจำชื่อแบบบ้านไว้นะครับเพราะว่าเวลาเราโทรคุยกันนะครับเราจะได้พูดคุยกันได้เข้าใจในแบบบ้านนั้นๆนะครับผมเนาะ โอเคนะครับอันนี้เดี๋ยวผม จะมาไล่เรียงทีละจุดทีละจุดนะครับให้พี่ๆ FC นั้นได้เห็นว่า แบบบ้านโชคทรัพย์นะครับมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแบบบ้านโชคทรัพย์นะครับเป็นแบบบ้าน3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ1ครัว1โถง1ระเบียงนะครับผมแล้วก็ การตกแต่งนะครับตามที่พี่ๆเห็นเนาะอันนี้เป็นการตกแต่งหินทรายนะครับเสาโชว์นะครับเนาะแล้วก็มีไฟกิ่งด้านหน้าบ้านนะครับทั้ง4หลอดนะครับ4โคมนะครับผมฐานบ้านสูงอยู่ที่70เซนนะครับระเบียงหน้าบ้านตรงนี้นะครับจะสูงอยู่ที่60เซนนะครับ จะมีระดับที่ต่างกันอยู่ที่10เซนนะครับผมเนาะค่อยๆไล่เรียงนะครับเนาะพี่ๆก็ค่อยๆดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับผมอันนี้เป็นการตกแต่งคอสลอสีแดงนะครับผมเนาะแล้วก็อันนี้เป็นไม้ฝาเชอร่าตีทับเกตนะครับแล้วก็ช่องระบายอากาศเป็นสีขาวนะครับผมเนาะอันนี้เป็นบันไดโชว์นะครับ บ้านโชคทรัพย์นะครับเป็นบ้านโมเดิร์นเนาะสูงนะครับตรงนี้ก็สูง80เซนนะครับอันนี้คือเสาโชว์แต่ระเบียงสูงที่60เซนเนาะนะครับ เอ๊ะผมพูดผิดหรือเปล่าอันนี้สูงที่70เซนนะครับไม่ใช่80นะ70เซนบันไดนะครับ3ขั้น นะครับระเบียงสูง60เซนเนาะ นะครับอันนี้เป็นหน้าต่างบานกระทุ้งเป็นบานยาวนะครับมีช่องแสงด้วยนะครับตรงนี้อยู่ด้านล่างนะครับเนาะอันนี้เป็นหน้าต่าง2บานนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็ลวดลายตกแต่งทาสีนะครับคอนกรีตซ่อร่องนะครับเป็นสีขาวนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับเป็นประตู แล้วก็หน้าต่างนะครับประตูก็จะเป็นกระจกอลูมิเนียมนะครับแบบนี้นะอันนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะครับเนาะหรือคล้ายๆจะเรียกว่าบานสไลด์ก็ได้นะครับผมเนาะมีบันไดลงหลังบ้านนะครับก็เป็นบันได3ขั้นเช่นเดียวกันนะครับเนาะตรงนี้นะฮะอันนี้เป็นลวดลายการตกแต่งนะครับรูปร่างหน้าตาผมบอกเลยว่าสวยเลยนะครับแบบบ้านโชคทรัพย์นะครับก็ใครอยากจะได้นะครับก็ 8480 4500 นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมพาไปเปิด หลังคาออกแล้วก็ให้พี่นั้นได้ดูแปลนภายในนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับผมเนาะ นี่คือแปลน แบบบ้านโชคทรัพย์นะครับมีทั้งหมด3ห้องนอนเนาะห้องนอน1ห้องนอน2แล้วก็ห้องนอนที่3นะครับห้องน้ำ1ห้องน้ำ2นะครับผมเนาะห้องโถงห้องครัวนะครับตรงนี้มีซิงค์ครัวเป็นรูปตัว L ให้ด้วยนะครับห้องโถงนี้เป็นขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ด้านระเบียงนะครับจะกว้างอยู่ที่2เมตรนะครับ ยาว7เมตรเนาะก็คือจากฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้2เมตรแล้วก็ฝั่งนี้ถึงฝั่งนี้นั้น7เมตรเนาะเดี๋ยวผมพาเข้าไปตั้งแต่เดินขึ้นบันไดนะครับเนาะเอาอีกครั้งนะค่อยๆฟังนะครับพี่ๆ FC เนาะถ้าพี่ FC ท่านไหนอยากจะคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์ได้นะครับถ้าผม เห็นผมจะตอบให้นะครับผมในความสงสัยของแบบบ้านแต่ละหลังเนาะนะครับผม ระเบียงหน้าบ้านนะครับตอนนี้ฐานบ้านสูงอยู่ที่70เซนนะครับแต่ตรงระเบียงหน้าบ้านจะสูงที่60เซนบันได3ขั้นนะครับ1 2 3นะครับผมเนาะ เดินเข้ามาจะเจอกับ กระจกอลูมิเนียมนะครับเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับบานใหญ่เลยนะครับอันนี้เป็นบานเลื่อนสลับนะครับตรงกลางส่วนด้านซ้ายกับขวานะเป็นบาน fix ไว้นะครับผมอันนี้เป็นหน้าต่าง4บานนะครับเลื่อนสไลด์เหมือนกับประตูเหมือนกันนะครับผมซ้ายขวาจะ fix ไว้นะครับผมเนาะ ระเบียงกว้างอยู่ที่ ตรงนี้เสาต้นนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2เมตรแล้วก็เสาต้นนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่7เมตรเนาะเข้ามาในห้องโถงนะครับห้องโถงนี้จะเป็นห้องโถงที่มีขนาดใหญ่นะครับใหญ่จริงนะครับผมเนาะ ก็จะอยู่ที่ขนาดอยู่ที่4เมตรคูณ7เมตรนะครับผมเนาะก็ผนังฝั่งนี้ที่วางทีวีนะครับมาถึงฝั่งนี้4เมตรนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ7เมตรนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับผนังจะขยับเลื่อนเข้าไปนะครับก็จะเพิ่มความกว้างแล้วก็เพิ่มมิติให้กับตัวบ้านนะครับสวยงามนะครับแปลนหลังนี้สวยงามเนาะ อันนี้ ตรงส่วนนี้นะครับ4คูณ7เนาะแล้วก็ตรงนี้เนาะก็จะมีการหลบ ทางเข้าประตูนะครับจะมีประตูทางเข้าห้องครัวนะครับห้องนอนที่3ห้องนอนที่2นะครับอันนี้ ประตูห้องน้ำรวมนะครับเนาะเพราะว่าบ้านต่อไม่ใช่โชคทรัพย์นะครับจะมี ห้องน้ำ2ห้องใน2ห้อง <laughs> นะครับผมเนาะ นี่คือห้องนอนที่1ผมพาไปดูห้องนอนที่1ไปทีละห้องนะครับผมค่อยๆ ดูไปด้วยกันนะครับพี่ๆเนาะ นี่คือประตูทางเข้าห้องนอนที่1นะครับเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับหน้าต่าง3บาน2ด้านนะครับผมเนาะก็นี่คือ1 2 3นะครับหน้าต่างแล้วก็ด้านที่1แล้วก็ด้านที่2นะครับ ห้องขนาดอยู่ที่4เมตรคูณ4เมตรนะครับห้องนอนที่1นะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้4เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้4เมตรเช่นเดียวกันนะครับผมเนาะ จากนั้นนะครับห้องนอนที่1จะมีห้องน้ำในตัวนะครับผมเนาะนี่คือประตูเข้าห้องน้ำที่1นะครับ ขนาดของห้องน้ำนะครับจะอยู่ที่3เมตร30คูณ1เมตร50นะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตร30นะครับ เนาะแล้วก็ผนัง ฝั่งนี้ นะครับถึงผนังฝั่งนี้1เมตร50นะครับ 3.3 คูณ 1.5 นะครับห้องน้ำ2ห้องขนาดเท่ากันนะครับผมไม่ว่าห้องน้ำที่1กับห้องน้ำที่2นะครับเท่ากันนะครับผมอ่ะ ออกมานะครับก็จะมาเจอกับห้อง นอนที่2เนาะไปนอนที่2ดีกว่านะครับประตูตรงนี้เป็นห้องน้ำที่2เหมือนกันนะครับแต่อันนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับจะไม่อยู่ ในห้องนอนนะครับผมเนาะขนาดเท่ากันเนาะห้องน้ำนะ 3.3 คูณ 1.5 เท่ากันอ่ะเข้ามาที่ห้องนอนที่2เปิดประตูเข้ามา ก็จะมีขนาดอยู่ที่4เมตรคูณ3เมตร50นะครับมีหน้าต่าง2บานนะครับ2ด้านนะครับผมเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้4เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3เมตร50นะครับ มาที่ห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3จะอยู่ที่3เมตร30คูณ3เมตร30เฮ้ย3เมตร50คูณ3เมตร50นะครับอาจจะพูดผิดหลงๆลืมๆนะครับผมเนาะ ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับ3เมตร50แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตร50นะครับมีหน้าต่าง1ด้าน1บาน นะครับผมเนาะ ออกมาก็มาเจอกับห้องครัวนะครับห้องครัวนี่เป็นห้องครัวขนาดใหญ่เลยนะครับผมเนาะมีซิงค์ครัวรูปตัว L ให้ด้วยนะครับมีที่วางเตาแก๊สนะครับมีซิงค์ล้างจานนะครับประตูออกหลังบ้านจะอยู่ในห้องครัวนะครับผมนะตรงนี้นะ จะมีขนาดอยู่ที่4เมตร50คูณ3เมตร50นะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ นะครับ4เมตร50แล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้3เมตร50นะครับผมเนาะผมอาจจะพูดลิ้นพันกันนะครับคลิปนี้นะต้องขออภัยด้วยนะฮะผมเนาะ อันนี้เป็นประตูหลังบ้านนะครับก็บันได3ขั้นเนาะ1 2 3นะครับ3ขั้นนะครับอันนี้เป็น แปลนของแบบบ้านโชคทรัพย์นะครับเนาะแต่อย่าเพิ่งปิดไปไหนนะครับเดี๋ยวผมเปิดโครงหลังคาให้พี่ FC นั้นได้ดูนะครับว่าโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านโชคทรัพย์นะครับเป็นแบบไหนในการก่อสร้างนะครับ รูปภาพก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะนี่คือเป็นโครงสร้างของแบบบ้าน โชคทรัพย์นะครับผมเนาะอันนี้เป็น เขาเรียกว่า step ที่1นะครับคือ step บนสูงสุดก็จะมี1ขายักแล้วก็ step ที่2แล้วก็ step ที่3นะครับไม่ว่าจะเป็นอาเสแปจันทันนะครับอันนี้เป็นอาเสนะครับที่ผมเปิดปิดนะอาเสอันนี้เป็นจันทัน นะครับจันทันและ อกดั้งแล้วก็ดั้ง นะครับตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นแปรหลังคานะครับที่ผมเปิดปิดให้พี่ FC นั้นได้ชมนะครับนี่คือโครงหลังคาของแบบบ้านโชคทรัพย์นะครับผมเนาะ โอเค อันนี้คือเป็นหน้าตาของแบบบ้านโชคทรัพย์เนาะ ไอ้ส่วนที่โผล่มานะครับจะโผล่มาอยู่ที่50เซนนะครับผนังห้องน้ำตรงนี้นะครับเพื่ออันนี้จะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมแล้วก็มี เหลี่ยมมีมุมแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของงานตกแต่งทำให้บ้านโชคทรัพย์นั้นสวยมากขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะครับก็สามารถโผล่ออกมาตรงนี้นะครับ50เซนนะครับตามที่พี่ FC เห็นในคลิปเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมแบบบ้านเรื่อยมานะครับ เนาะถ้าใครสนใจนะครับ 0984804500 นะครับ เนาะก็ติดต่อ สอบถามกันได้เลยนะครับแบบบ้านโชคทรัพย์เสนอราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับผมแจ้งไว้ในทุกคลิปนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการนะครับก็จะได้แบบแปลนก่อสร้างแล้วก็เอาไปสร้างตามได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ